หน้าที่พลเมืองก็คือ ลืมไปแล้ว
หน้าที่พลเมืองที่ดีก็คือการเคารพกฎจราจรครับ
ใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์ก็
ไม่สร้างความเดือดร้อนเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นค่ะ
รักษาความสะอาดครับ
เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรักรักนวลสงวนตัวไว้เพราะว่าการรับผิดชอบตัวเองให้ปลอดภัยจากคนในสังคมที่ไม่ดี
การเป็นสุภาพบุรุษการให้เกียรติผู้หญิง
เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันควรจะมีครับ
การมีน้ำใจให้กันและกัน
พลเมืองนั้นมีหน้าที่ทำตามกฎหมายขยันขันแข็งขวนขวายรู้จักในผิดชอบชั่วดีมีความสามัคคีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์ขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่ดีก็ควรสืบสานยอมรับในความต่างสร้างสิ่งดีๆให้สังค
ซ้ายขวา นะ
ม
อันนึงนะมันจะเป็นในเขาเรียกอะไรล่ะ ต้นดอกไม้บางภาคก็เอิ้น
รายการพลเมืองตัวเล็ก สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา
บางภาคก็เอิ้นบาสีปากชามแล้วก็มีไอ้พาขวนอีก
และไทยพีบีเอส สนับสนุนคนไทย ให้ช่วยกันทำหน้าที่พลเมือง
ตัวหนึ่ง นี้พาขวนนั่นนะจำไว้ตัวเนี้ย ผู้เกากีนิยมมัก มักตั้งบายสีซ้ายขวา ทั้งนี้แล้วแต่ความสะดวกล่ะ และความเหมาะสมถ้ามันบ่เหมาะสมถ้าบ่สะดวกก็บ่ต้องทำกัน ในพระขวนนั่นจะมี จำไว้ได้บ่ล่ะที่เว้ากันเนี่ย จำซอยกันเอาเด้อผู้หนึ่งจำวักหนึ่งผู้หนึ่งจำวักหนึ่งมาหลายคน ในพระขวนนั่นมันจะมีข้าวสาร กล้วย แล้วก็ข้าวต้ม ขนม เทียน ธูป ผ้าผืนแพร
หน้าที่พลเมืองก็คือ ลืมไปแล้ว
หน้าที่พลเมืองที่ดีก็คือการเคารพกฎจราจรครับ
ใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์ก็
ไม่สร้างความเดือดร้อนเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นค่ะ
รักษาความสะอาดครับ เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรักรักนวลสงวนตัวไว้เพราะว่าการรับผิดชอบตัวเองให้ปลอดภัยจากคนในสังคมที่ไม่ดี
การเป็นสุภาพบุรุษ การให้เกียรติผู้หญิง
เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันควรจะมีครับ
การมีน้ำใจให้กันและกัน
หน้าที่พลเมืองก็คือ ลืมไปแล้ว
หน้าที่พลเมืองที่ดีก็คือการเคารพกฎจราจรครับ
ใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์ก็
ไม่สร้างความเดือดร้อนเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นค่ะ
รักษาความสะอาดครับ เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรักรักนวลสงวนตัวไว้เพราะว่าการรับผิดชอบตัวเองให้ปลอดภัยจากคนในสังคมที่ไม่ดี
การเป็นสุภาพบุรุษ การให้เกียรติผู้หญิง
เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันควรจะมีครับ
การมีน้ำใจให้กันและกัน
พลเมืองนั้นมีหน้าที่ทำตามกฎหมายขยันขันแข็งขวนขวายรู้จักในผิดชอบชั่วดีมีความสามัคคีและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์ขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่ดีก็ควรสืบสานยอมรับในความต่างสร้างสิ่งดีๆให้สังคม
รายการพลเมืองตัวเล็กสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาและไทย พี บี เอส สนับสนุนคนไทยให้ช่วยกันทำหน้าที่พลเมือง